สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านก็พบกับช่อง Boontum coco อีกนะครับ วันนี้เราจะมา ปลูกต้นไม้กันนะครับ แต่เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของการปลูกต้นไม้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการลองปุ๋ยดินกับขุมต้นไม้นะครับ มันดียังไง ก็คือว่า ในการที่เรานะครับจะปลูก ต้นมงต้นไม้แต่ละครั้งนะครับ เราจะต้องทำการขุดดินนะครับ แล้วก็เอาต้นไม้ฝังเข้าไปใช่ไหมครับ แต่การที่จะทำให้เจ้าตัวต้นไม้นะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เราก็จะต้องมีสารอาหารที่อยู่ในดินที่เราปลูกตรงนี้ด้วยนะครับ สารอาหารที่อยู่ในดินนะครับ ถ้าปกตินะครับมันมีอยู่แล้วนะครับ สารอาหารพวกนี้นะครับ มันมีแต่มันไม่ได้อยู่แบบถาวรนะครับ มันมีแต่มันก็จะหมดไปนะครับ และที่เราเลือกที่จะต้องใส่ปุ๋ยดินรองพื้นทุกครั้งนะครับ เพื่อว่าอะไรเพื่อให้สารอาหารที่อยู่ในปุ๋ยดินนะครับ มันช่วยเลี้ยงต้นไม้นะครับ ให้มันเจริญเติบโตงอกงาม ก่อนที่เจ้าตัวต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะกินสารอาหารที่อยู่จากดิน รอบๆของมันนะครับ แล้วก็เจ้าตัวปุ๋ยดินนะครับ มันมีราคาถูกนะครับ คุณสมบัติในตัวมันก็ไม่ต่างอะไรจากปุ๋ยเคมีเลยนะครับ แต่มันจะ drop ลงมานิดหนึ่งนะครับ แต่ข้อดีของมันก็มีนะครับ มันช่วยให้สารอาหารและมันก็ไม่ทำลายหน้าดินนะครับ ราคาก็ถูกนะครับ และทุกๆครั้งนะครับที่เราได้ทำการใส่ปุ๋ยดินลงไป และปลูกต้นไม้ลงมานะครับ ทุกๆครั้งที่เราทำการรดน้ำนะครับ ผ่านไปสองเดือน สามเดือนยังไงเจ้าตัวปุ๋ยดินนี้ มันก็ยังจะอยู่นะครับ เพราะว่าอะไร คุณสมบัติทางกายภาพของมันนะครับ นี่ฮะมันเป็นเหมือนกับ ดินหรือว่าอัดเม็ดพวก ขี้หมู หรือว่าพวกขี้งัวอัดเม็ดนะฮะพวกขี้ไก่อะไรอย่างนี้นะครับอยู่ในนี้นะฮะ มันละลายได้ช้านะครับ ถ้าเทียบกับปุ๋ยยูเรียหมัดต่อหมัดนะครับ ในการลองก้นนะอันนี้ผมเปรียบเทียบในการลองก้นนะก้นหลุมอ่ะ ก็คือว่าเจ้าตัวปุ๋ยดินนี้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้าเป็นเจ้าตัวพวกปุ๋ยเคมีใช่ไหมถ้าเราใส่รองก้นขุมไปแล้วใช่ไหมครับ เราลดน้ำไปเจ้าพวกเนี้ย มันจะดีช่วงแรกก็คือต้นไม้เราจะดูดไปใช้งาน แต่พอเราลดน้ำไปณจังหวะนั้นแหละครับ เจ้าตัวปุ๋ยเคมีมันจะละลาย เพราะว่าส่วนประกอบหลักๆของมันอยู่ในนั้น มันเป็นแป้งนะครับ ที่ยึดเหนี่ยวกับ พวกของแร่ธาตุสารอาหารไว้นะครับ เราลดไปแค่ครั้งเดียว อย่างมากเลยนะครับ ผมให้ประมาณสี่ครั้ง พวกสารเคมี พวกปุ๋ยเคมีละลายหมดนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนกับปุ๋ยดินที่เราลองนะ ปุ๋ยดินปุ๋ยคอกลองได้ครับ พวกนี้ สองเดือนก็ไม่หาย สารอาหารก็ยังอยู่ครบ ต้นไม้ในส่วนของผมทุกต้นนะครับ ผมลองขุมด้วยปุ๋ยดินนะฮะ ทั้งหมดนี้ เติบโตได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ สบายกระเป๋านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ